The Scientist of Love เคมีรัก ตอนที่ 9 ฉันยืนตัวแข็งไม่ตอบกลับหรือขานรับอะไรทั้งนั้น และเมื่อดึงสติกลับมาได้แล้ว ฉันก็แค่ทำตามหน้าที่หมอให้ดีที่สุด สวัสดีค่ะ ฉันเป็นคุณหมอ เป็นเจ้าของไข้ของคุณฐานิตรีค่ะ ฉันยกมือไหว้พร้อมกล่าวคำสวัสดีทักทายตามมารยาท และตามในสังคมปกติของคนที่เพิ่งรู้จักกัน ไอ เขายังเรียกชื่อฉันเหมือนอย่างที่เคย และเขาก็ค่อยๆเดินเข้ามาหา แต่ฉันรีบถอยและพูดแทรกความตั้งใจของเขาที่กำลังจะทำ คือคนไข้เพิ่งจะหลับไปได้สักพักแล้วนะคะ ยังไงหมอขอตัวก่อนนะคะ ฉันรีบเดินผ่านเขาไปให้เร็ว เพื่อจะได้ไม่ต้องอยู่ตรงนี้นาน แต่เขายังคงรวดเร็วกว่าฉัน เขาหันมาจับแขนฉันเอาไว้แล้วดึงเข้าไปกอดแน่นจนฉันขยับตัวแทบไม่ได้ ไอ ผมคิดถึงคุณ เขากอดฉันแน่นจนฉันแทบจะหายใจไม่ออก ฉันเผลอเคลิ้มไปกับกอดอันอบอุ่นที่ฉันเองก็คิดถึงมาแสนนาน แต่แล้วฉันก็ต้องดึงสติและดึงตัวเองกลับมา และผลักเขาออกไป คุณจำคนผิดแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ ฉันรีบเดินผ่านเขาไปอย่างรวดเร็ว ไม่ผิด คุณคือไอ คุณคือผู้หญิงที่ชอบศิลปะ เสียงเพลง สายลม ธรรมชาติ คุณชอบความสวยงาม ชอบอารยธรรม จิตอาสาที่ช่วยเหลือคนด้อยกว่า ชอบอาหารพื้นบ้าน กินง่าย อยู่ง่าย ฉันหยุดฟังคำพูดของเขา มันคือสิ่งที่เขาจำได้มาตลอดเวลา สิ่งที่เป็นฉันทั้งหมด ที่สำคัญไอ คุณคือของผม เราเป็นของกันและกันนะไอ คุณลืมเรื่องคืนนั้นได้เหรอ ฉันรีบหันกลับไปเพื่อบอกให้เขาหยุดทั้งคำพูดและความคิดทั้งหมดซะ หยุดนะคะ ฉันไม่ได้เป็นอะไรกับคุณ ไม่เคยเป็น และก็จะไม่มีวันเป็นด้วย เขายืนมองฉันแล้วนิ่งไป ในใจของเขาก็คงสับสนไม่แพ้กับฉันเช่นกัน แต่ฉันไม่สามารถที่จะอยู่ตรงนี้ได้อีกแล้ว ไม่สามารถแล้วจริงๆ ได้โปรดดูแลคุณแม่ของคุณเถอะนะคะ ยังไงดิฉันขอตัว ผมจะไม่ยอมแพ้ ผมจะเอาไอของผมกลับคืนมาให้ได้ คุณก็รู้ใช่ไหมไอ ว่าผมทำได้ทุกอย่าง ฉันไม่สนอะไรทั้งนั้น และฉันก็รีบเดินออกจากห้องไปโดยเร็ว ฉันต้องเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นให้ได้ ไม่อย่างนั้นฉันคงทนไม่ได้ ฉันเดินก้มหน้าไม่สนใจ ลงลิฟต์แล้วก็รีบไปที่รถ การกั้นน้ำตามันเหนื่อยมากจริงๆ ฉันปล่อยโฮชุดใหญ่ในรถเพื่อระบายมันออกมา อดีตที่เคยมีความสุข ความเจ็บปวดที่แสนสาหัสมันกลับมาหลอนฉันอีกครั้ง ตอนนี้การร้องไห้คงเป็นทางออกที่ดีที่สุด ถ้าความรักมันเจ็บปวดขนาดนี้ ถ้าฉันรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ฉันจะไม่มีทางเปิดใจให้กับเขา หรือให้กับใครทั้งนั้น ไม่มีทาง เช้าวันใหม่ที่ฉันเองไม่อยากจะเคลื่อนตัวเองออกมา ไม่อยากจะออกไปไหน เป็นครั้งแรกในชีวิตการทำงานที่ฉันไม่อยากไปทำงานเลย แต่หน้าที่มันก็ต้องมาก่อน ยังคงมีคนไข้ที่กำลังรอฉันอยู่ ฉันต้องแยกแยะให้ได้สิ ฉันบอกตัวเองและลุกไปจัดการกับตัวเองและไปทำงานตามปกติ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในระหว่างที่ฉันกำลังขับรถไปโรงพยาบาล แพทเพื่อนแสนดีโทรมาอีก ฉันกดรับสายตามปกติโดยที่หัวสมองว่างเปล่ามาก ว่าไงแพท ฉันรับสายด้วยโทนเสียงเรียบเหมือนแบกโลกไว้ทั้งใบ ไอ เสียงแพทตกใจขั้นสุด อะไรของแกเนี่ย ทำไมต้องตะโกนด้วยแพท เมื่อคืนแกเจอพี่คริสเหรอ ฉันนิ่งเงียบไปสักครู่กับคำถามแต่ก็สงสัยในใจว่าแพทรู้ได้ยังไง ใช่ เขามาเยี่ยมแม่เขาน่ะ แล้วนี่แกรู้ได้ยังไง เขาโทรมาหาฉันแก เพิ่งวางสายกันไปเนี่ย ฉันตกใจมากเลยแก เขาไม่เคยโทรหาฉันเลยนะเว้ย เสียงหล่อชะมัด ตอนแรกก็นึกว่าผู้ชายที่ไหนโทรมาจีบ แกจะโทรมาบอกฉันแค่นี้ใช่ไหม งั้นฉันวางแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวสิวะ ยังมีอีก ยังมีอีก เขาถามฉันเรื่องแก เขาคงรู้จากพ่อแล้วแหละ ว่าฉันกับแกสนิทกัน ก็ช่างเขาเถอะ เขาจะรู้อะไร ฉันก็ไม่สนแล้วอะ เฮ้ย ยายไอ เอาจริงๆนะเว้ย เขาคงรักแกมากจริงๆว่ะ ฉันรู้ได้จากน้ำเสียงที่เขาถามฉันเกี่ยวกับแก แกนี่แกจะไม่ให้โอกาสเขาหน่อยเหรอวะ แพท แกจะให้ฉันให้โอกาสกับคนที่เขาปิดบังความจริงหลอกลวงฉันเนี่ยนะ แล้วฉันต้องเจอกับอะไรต่อจากนี้ ฉันต้องเจ็บอีกแค่ไหนแพท ฉันต้องเจ็บไปเรื่อยๆหรอ แบบไม่รู้จบ และอีกอย่างฉันจะอยู่ในฐานะอะไรหรอ เมียน้อย เมียเก็บ งั้นหรอ ไม่เอาอะแพท ฉันลดเกียรติตัวเองมามากพอละ เอาเป็นว่าตอนนี้ฉันเป็นแค่หมอที่ดูแลแม่เขาเท่านั้น เดี๋ยวเจอกันที่โรงพยาบาลนะแพท แค่นี้นะฉันจะขับรถ ฉันวางสายจากแพท แล้วนิ่งสงบใจสงบอารมณ์ตัวเองลง ฉันรู้ว่ามันไม่ง่าย ความวุ่นวายกำลังค่อยๆก้าวเข้ามาในชีวิตของฉันอีกแล้วสินะตอนนี้ และเมื่อตั้งสติได้ ฉันก็ลงจากรถไปที่ทำงาน ตรวจเอกสารเคสคนไข้ทั้งหมดที่ดูแล เตรียมออกไปตรวจคนไข้ วันนี้ไม่มีอะไรที่ต้องเครียดมากสำหรับงาน แต่ก็จะมีแค่เรื่องหัวใจเนี่ยแหละ ที่ฉันวางไม่ได้เลยจริงๆ ฉันเริ่มตรวจคนไข้ทั้งหมดที่อยู่ในความดูแลของฉันจนมาถึงคนไข้ห้อง 1209 ไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องทำตัวปกติที่สุด วันนี้คุณแม่เขาอยู่กับคุณพ่อของเขา2คน ท่านช่างน่ารัก เป็นคู่ชีวิตที่น่าชื่นชมจริงๆ สวัสดีค่ะคุณป้า หมอมาเยี่ยมค่ะ อ๋อ คุณหมอสวัสดีจ้า สวัสดีครับคุณหมอ ทั้งสองท่านกล่าวทักทายฉัน และฉันก็ยิ้มตอบกลับไป เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อคืนหลับสบายไหม หลับสนิทเลยค่ะลูก ไม่มีใครมานอนกลนใกล้ๆหูให้หนวกหูป้าเลยเนี่ย คุณป้าแอบพูดแขวะคุณลุงแล้วก็หัวเราะใส่กันละกัน น่ารักจังเลย ฉันเองก็พอมีความสุขไปด้วย มาค่ะ ขอหมอตรวจหน่อยนะคะ ได้เลยลูก แต่ว่าทำไมคุณป้าเรียกฉันสรรพนามแปลกๆ ฉันคิดในใจ แปลกจนฉันเองก็สะดุ้งเข้าไปเหมือนกันนะเนี่ย แต่คงไม่มีอะไรก็คงเป็นตามภาษาคนแก่ที่เอ็นดูเด็กๆ เมื่อคืนป้าขอบคุณหนูมากนะลูก อุตส่าห์อ่านนิยายให้ป้าฟังเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ตัว ไม่เป็นไรค่ะคุณป้า เรื่องแค่นี้เอง นี่ เมื่อคืนป้าฝันด้วยนะ ฝันดีมาก ฝันถึงหนูไอเนี่ยแหละลูก อ๋อเหรอคะ ดีจังค่ะ ฝันว่าอะไรคะ ฝันว่าไอเอาเข็มมาฉีดยาให้คุณป้าหรือเปล่า ฉันพูดหยอกล้อกับแม่เขาเพื่อให้บรรยากาศดูเป็นกันเอง ไม่ใช่หรอกลูก ป้าฝันว่าป้าได้หนูมาเป็นลูกสาวป้า ฉันหยุดค้างการตรวจ ฟังเสียงอวัยวะจากทางด้านหลังของคุณป้าเพราะตกใจในคำพูดนั้น แต่พอตื่นขึ้นมานะ ก็กลับมาเจออีตาลูกชายตัวแสบซะงั้น แล้วนี่หนูได้เจอกับตาคิดลูกป้าหรือยัง ฉันกลืนน้ำลายลงคอ เพื่อทำตัวให้ปกติที่สุดก่อนจะตอบคำถามนี้ พบแล้วค่ะคุณป้าเมื่อคืนนี้ค่ะ ตอน หมอกำลังจะกลับพอดี ฉันพยายามทำน้ำเสียงปกติแล้วตอบคุณป้าไป แต่คิดน่ะงานรัดตัวมาก วันๆก็ทำแต่งาน เมื่อวานก็คงเพิ่งลงจากเครื่องแล้วก็รีบมาเลย นี่ก็เพิ่งกลับไปไม่นานเองเห็นว่ามีประชุมต่อ คนรุ่นใหม่ก็อย่างนี้แหละคุณ มีเงินกองให้มากมายก็หยุดไฟในการทำงานไม่ได้หรอก มันเป็นแบบนี้แหละ คุณลุงพูดให้ความเห็นเพื่อให้คุณป้าไม่ต้องคิดมาก อาการคุณป้าดีขึ้นมากแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไอจะให้เจ้าหน้าที่กายภาพบำบัดเริ่มมาพาคุณป้าไปเข้าโปรแกรมบำบัดร่างกายนะคะ ได้ลูก ป้าพร้อมแล้ว เก่งมากเลยค่ะ อย่างนั้นหมอขอตัวก่อนนะคะ หนูลูก หมอไอลูก คุณป้าเรียกฉันเพื่อรั้งฉันเอาไว้ เหมือนจะถามอะไรบางอย่าง แล้ววันนี้หมอไอจะมาหาป้าไหมลูก คุณป้าถามฉันขึ้น นี่คุณ จะไปกวนหมอทำไมล่ะคุณอะ ก็เขาก็มาตรวจแล้วนี่ไงเล่า คุณลุงแอบปามคุณป้า ไม่เป็นไรค่ะคุณลุง คุณป้าคะ ถ้าวันนี้ไอไม่ติดอะไรก็จะขึ้นมาหานะคะ แต่ถ้าคุณป้ามีอะไรด่วนก็แจ้งกับพยาบาลได้เลยนะ คุณป้าไม่ตอบอะไรได้แต่พยักหน้ายิ้มรับคำตอบของฉัน อาจารย์คะ อาจารย์คะ เสียงพยาบาลจากตรงห้องโถงมาหาฉันที่ห้อง 1029 คะ มีอะไรเหรอคะ พอดีคุณแพทนะคะ ติดต่อมา พอดีแกติดต่อหาอาจารย์ไม่ได้นะคะ บอกว่าโทรไปที่มือถือแล้วติดต่อไม่ได้เลย ก็เลยโทรมาที่วอร์ดเมื่อกี้ บอกว่า ให้ช่วยแจ้งอาจารย์ให้หน่อยค่ะว่าเดี๋ยวจะมีประชุมด่วนด้วยนะคะ ที่ห้องประชุมชั้น 14 ค่ะ อีกครึ่งชั่วโมงค่ะอาจารย์ ประชุมอะไรทำไมไม่แจ้งทางเมลมาก่อนนะ ฉันคิดในใจ แล้วหมอแพทย์บอกไหมคะว่าเรื่องอะไร ไม่ได้แจ้งไว้ค่ะอาจารย์ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหมอรีบไปค่ะ ฉันเดินลงลิฟต์ตรงไปที่ห้องทำงาน เตรียมเอกสารที่ต้องเข้าประชุม เพราะก็ต้องตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร ก็ตามนั้นละกัน เตรียมไปทั้งหมดเนี่ยแหละ เพราะข้อมูลทั้งหมดก็อยู่ใน iPad อยู่แล้ว ไม่ว่าจะประชุมเรื่องอะไร ก็ไม่น่าต้องกังวล ฉันเดินกลับไปที่ลิฟต์และกดขึ้นไปที่ชั้น 14 ก่อนที่ลิฟต์จะปิดก็มีเสียงบางคนตะโกนเข้ามา รอด้วยค่ะ รอด้วยค่ะ ฉันรีบกดเปิดก่อนที่ประตูจะปิดสนิท เมื่อประตูลิฟต์เปิดฉันก็เห็นผู้หญิงสองคนที่กำลังเดินมาที่ลิฟต์ อีกคนดูเร่งรีบ เพราะเหมือนจะมีความเกรงใจ ในมือถือกระเช้าผลไม้ขนาดกำลังพอดี ส่วนอีกคนดูไม่รู้สึกรู้สาอะไร หน้านิ่งหยิ่งไม่มีรอยยิ้มใดๆ แล้วทั้งคู่ก็ก้าวเข้ามาในลิฟต์ ขอบคุณนะคะคุณหมอ ฉันยิ้มรับคำขอบคุณของผู้หญิงที่เป็นต้นเสียงเมื่อสักครู่ เราไปชั้นไหนอะ เสียงผู้หญิงที่ดูเหมือนจะเป็นเจ้านายของผู้หญิงอีกคนที่ดูเตี้ยกว่าถามขึ้นน้ำเสียงเรียบนิ่ง ไปที่ชั้น12ค่ะ ดิฉันกดลิฟต์เข้าไปแล้วค่ะคุณเกส เกรซเหรอ ชื่อนี้ ทำให้ฉันถึงกับหันไปมอง และยิ่งมั่นใจว่าใช่แน่ เพราะฉันจำได้ ว่าเขาคนนี้แหละ ที่ฉันเคยเจอ คนที่เป็นตัวจริงของเขาสินะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเธอกลับไปก่อนเลยนะ ฉันจะรอกลับพร้อมพี่คิดตอนเย็น ได้ค่ะคุณเกส ฉันยืนตัวชาเมื่อได้ยินเสียงเขาพูด ถึงกันและกันแบบสนิทสนม มันก็คงเป็นแบบนั้นละนะ เพราะเขาคบกันมานานแล้วนี่ ต่างกับฉันที่แค่2 เดือน ทั้งสองคนเดินออกจากลิฟต์ไปที่ชั้น12 ส่วนฉันก็ยังคงขึ้นลิฟต์ต่อไปที่ชั้น14เพื่อไปประชุม เมื่อลิฟต์เปิดออก ฉันก็หายใจเข้าปอดลึกๆ เหมือนปกติที่ฉันทำเวลาที่ต้องการเรียกพลังให้กับตัวเอง แล้วก็เดินตรงไปที่ห้องประชุม ระหว่างเดินก็มีคุณหมออีกหลายท่านที่เข้าร่วมประชุมด้วย ฉันยิ้มและทักทายทุกคนเหมือนปกติ นี่ยายไอยายไอ แพทเรียกฉันและรีบดึงฉันให้ออกห่างจากคนอื่นเพื่อจะพูดอะไรบางอย่าง อะไรยายแพท ไม่ไปประชุมเหรอ เออ เดี๋ยวก็ได้ ฉันงงในกิริยาของเพื่อนที่กำลังดูลุกลี้ลุกลนแปลกๆ นี่แก รู้ไหมว่าวันนี้เขาจะประชุมเรื่องอะไรกันอะ แพทถามฉันขึ้น เอ้า ก็แกเป็นคนโทรตามฉันมาเนี่ย แกไม่รู้หรือไง ฉันก็ถามแพทกลับอย่างงงเหมือนกัน ฉันก็ไม่แน่ใจ มันเป็นประชุมด่วนแปลกๆอะ ช่วงนี้ก็ไม่มีเคสอะไรหนักหนาที่ต้องมาสุมหัวกันขนาดนี้สักหน่อย รู้แต่ว่าที่แน่ๆ น่าจะมีเรื่องที่ต้องมีทีมบินไปประชุมงานที่ไอซ์แลนด์ที่กรมอนามัยโลกจัดขึ้นน่ะ แต่ก็แปลกทำไมครั้งนี้ต้องมีทีมแพทย์ไปด้วย ปกติพ่อก็ไปคนเดียวนี่นา พ่อนนท์คงเหนื่อยแล้วนะแพท อีกอย่างแกน่ะก็ควรมาบริหารต่อจากพ่อได้แล้วนะ ฉันพูดกับเพื่อน ยังอะ เบื่อผู้อีโก้เยอะ ฉันไม่ชอบ เอาเถอะ ไปประชุมเถอะแก เดี๋ยวฉันจะได้ไปทำงานต่อด้วย ฉันเดินเข้าห้องประชุมกับแพท และไปนั่งรวมกับกลุ่มแพทย์ของโรงพยาบาล สักครู่หนึ่งคุณพ่อนนท์ก็เดินเข้ามาในห้องและเริ่มเปิดการประชุม เรื่องที่ประชุมก็เป็นเรื่องทั่วๆไปก่อน แล้วก็ถึงเรื่องสุดท้ายที่สำคัญ เอาละ ส่วนอีกเรื่องที่ผมอยากจะแจ้งทุกคนนะครับ ทางโรงพยาบาลของเราเนี่ยได้รับเกียรติให้เข้าร่วมประชุมครั้งยิ่งใหญ่ระดับโลกนะ ทุกคนคงรู้กันนะ ซึ่งก็ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง การประชุมครั้งนี้นะก็มีการนำเสนอเทคโนโลยีใหม่ๆอีกมากมาย ที่เป็นประโยชน์ในทางการแพทย์ แล้วก็มีบริษัทชั้นนำทั่วโลกเข้าประชุมในครั้งนี้ด้วยนะ ผมได้เลือกบุคลากรที่จะไปประชุมครั้งนี้เอาไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะให้ทางเลขานะส่งจดหมายไปทางอีเมล ซึ่งทั้งหมดต้องเดินทางภายในอีก15วันข้างหน้านี้ ก็เตรียมตัวให้พร้อมแล้วกันนะครับ เรื่องที่ผมจะพูดก็มีเท่านี้แหละ ขอเชิญทุกท่านไปทำงานต่อได้ ขอบคุณครับ การประชุมจบลงใช้เวลาไม่ถึง2ชั่วโมง ฉันกับแพทเดินไปทำงานต่อ โดยที่ฉันเองก็ไม่รู้ตัวเลยว่าฉัน คือหนึ่งในทีมที่ต้องไปบินไปประชุมที่ไอซ์แลนด์ แก ฉันหิวอะไปหาอะไรกินกันปะ แพทชวนฉันกินข้าวกลางวัน เพราะตอนนี้ก็เกือบจะ4 โมงเย็นแล้ว ไม่ค่อยหิวอะแก เมื่อกี้กินนมรองท้องไปแล้วก่อนเข้าประชุม หรือแกจะให้ฉันไปนั่งเป็นเพื่อนก็ได้นะแพท โอเค งั้นไปกินร้านแถวนี้แล้วกันเนาะ ฉันเดินลงลิฟต์ไปกับแพท และเมื่อลิฟต์ถึงชั้นหนึ่ง ฉันและแพทก็เดินออกจากลิฟต์ แต่ก็ต้องหยุดค้างกับภาพที่เห็นตรงหน้า เขาและคุณเกรซ เดินมาด้วยกันออกจากลิฟต์อีกตัวที่อยู่ตรงข้ามกับฉัน พี่คิด แพทตกใจพูดชื่อเขา จนเขาได้ยินรวมไปถึงผู้หญิงที่อยู่ข้างเขาด้วย เขาหันมาตามเสียงของแพทแล้วหยุดค้างจ้องมองฉันเช่นกัน ในความนิ่งอึดอัดนั้นเราทั้งคู่ได้แต่เงียบใส่กัน ใจมันเหมือนกำลังจะแตกที่เห็นมือที่คล้องแขนเขาเป็นผู้หญิงอื่นที่ไม่ใช่ฉัน พี่คิดมาเยี่ยมคุณแม่เหรอคะ แพทรีบพูดทักบางอย่างขึ้นมาเพื่อทำให้ความเงียบอันยาวนานหายไป สวัสดีค่ะคุณเกรซ แพทกล่าวทักทายผู้หญิงที่ยืนเคียงข้างเขา สวัสดีค่ะ คุณเกรซก็ทักทายกลับเสียงเรียบ ใช่ครับแพท สวัสดีครับ คุณหมอไอ ฉันสะดุ้งกับคำทักทายของเขา สวัสดีค่ะ ฉันกล่าวทักทายกลับ แต่ก็พยายามหันหน้าหนี ไม่อยากจะให้เป็นพิรุธไปมากกว่านี้ คุณหมอไออย่างนั้นเหรอคะ เสียงผู้หญิงที่อยู่ข้างเขาพูดชื่อฉันเชิงสงสัย ครับ คุณหมอไอเป็นอาจารย์หมอด้านศัลยแพทย์ที่รักษาคุณแม่ เขาอธิบายตำแหน่งของฉันได้ถูกต้องชัดเจนให้กับคนรักของเขาฟัง อ๋อ เห็นคุณแม่พูดถึงคุณหมอดูชื่นชมมากนะคะ ดีละ ดิฉันว่าจะสอบถามคุณหมอนิดหน่อยนะคะ คุณแม่ต้องรักษาตัวที่นี่อีกนานไหมคะ ผู้หญิงที่ยืนกอดแขนเขาแบบไม่ห่างถามฉันขึ้นมา ก็จนกว่าอาการจะดีขึ้นค่ะ และก็ช่วยเหลือตัวเองได้ ฉันตอบกลับเธอไป แล้วระยะเวลานานแค่ไหนล่ะคะ กว่าจะกลับมาเป็นปกติสักที อันนี้หมออาจจะตอบไม่ได้นะคะว่านานมากแค่ไหน ขึ้นอยู่การให้ความร่วมมือของคนไข้ในการทำกายภาพบำบัดด้วยค่ะ ทำไมล่ะคะ อันที่จริงคุณหมอดูแลคุณแม่เองก็น่าจะประมาณได้นะคะว่านานแค่ไหน น้ำเสียงเธอดูแข็งกร้าวหยิ่งและตอบกลับฉันมา แพทเริ่มแสดงสีหน้าไม่พอใจและกำลังอ้าปากจะพูด แต่ฉันรีบพูดแทรกขึ้นมาทันที ดิฉันไม่ทราบนะคะ ว่าคุณหมอที่อื่นรักษายังไง แต่สำหรับดิฉันวิธีการรักษาคือให้คนไข้พร้อมและสมบูรณ์ที่สุดก่อนจะกลับไปใช้ชีวิต และยิ่งเป็นผู้สูงอายุที่ต้องอยู่กันลำพังสองคน การที่อีกคนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ย จะต้องให้คนอื่นอีกคนมาดูแลเนี่ย ภาวะแบบนี้มันไม่ดีทั้งร่างกายและจิตใจของผู้สูงอายุทั้งคู่นะคะ ก็ไม่ลำพังนะคะ ที่บ้านเนี่ยก็มีแม่บ้านตั้งหลายคนดูแล นั่นแหละค่ะ เขาเรียกลำพัง ถึงจะเป็นแม่บ้านแต่ก็ไม่ใช่คนในครอบครัวไม่ใช่หรอคะ เท่าที่ดิฉันทราบทั้งสองท่านอยู่กันลำพัง พอลูกๆไม่ได้พักอยู่ด้วย แล้วก็ยังทำงานต่างประเทศและก็ต่างจังหวัด ไม่ได้พักที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาต้องให้แน่ใจค่ะ ว่าสามารถกลับไปใช้ชีวิตแบบไม่เป็นภาระและไม่มีภาวะเครียด คุณไม่ต้องห่วงนะคะ อย่างไรหมอก็อยากรักษาให้คนไข้หายเร็วที่สุด ไม่อยากให้ต้องอยู่โรงพยาบาลนี้นานๆแน่นอนค่ะ ในประโยคสุดท้ายฉันกดเสียงลง และหันไปมองเขาเล็กน้อยเพื่อให้เขารู้ว่าฉันไม่ต้องการจะเจอเขาอีก ถ้าไม่มีอะไรแล้วดิฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ หน้าผู้หญิงที่สูงส่งของเขาแสดงอาการไม่พอใจฉันอย่างแรง มองฉันเหมือนจะเกลียดฉันมาจากชาติปางไหน แพท เดี๋ยวแกไปกินข้าวเองก่อนนะ ฉันนึกได้ว่าต้องเตรียมเคสที่จะไปสอนพรุ่งนี้น่ะ ฉันบอกแพทให้ไปทานข้าวเอง เพราะจิตใจฉันไม่ไหวแล้วกับการที่ต้องอยู่ตรงนี้ ฉันก็เลยขอตัวออกมาก่อน เอ้า ไอ เดี๋ยวหมอไอ เสียงแพทตะโกนเรียกฉัน แต่ก็ช่างเถอะ แพทดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว เกต เดี๋ยวคุณให้ผมไปส่งที่บ้านก่อนนะ ผมมีเรื่องต้องคุยกับหมอไอเรื่องคุณแม่อีกนิดหน่อย เดี๋ยวไว้เจอกันแล้วกัน เดี๋ยว พี่คิดคะ เดี๋ยวค่ะ ทุกทีเลยสินะ เฮ้ย เขาให้คนขับรถพาคนสำคัญกลับก่อน ฉันได้ยินมาจากห่างๆ ฉันเริ่มเดินให้เร็วเพื่อที่จะได้ไม่ต้องกลับไปเจอเขาอีก และไม่ให้เขาเดินมาทันฉัน ไอ ฟังผมก่อน หยุดก่อน เป็นเสียงเรียกที่ฉันคุ้นหูมากที่สุด และทำให้ฉันเจ็บปวดมากที่สุดเหมือนกัน ฉันไม่อยากหันกลับไป และพยายามทำเป็นไม่ได้ยิน ไม่ต้องการจะเจออะไรทั้งนั้นแล้ว แต่ก็คงไม่ทัน เขาวิ่งมาดักหน้าฉันเพื่อให้ฉันหยุด ไอ เขาเอื้อมมือมาจับแขนฉัน แต่ฉันต้องรีบถอนออก เพราะมันไม่สมควรจะเป็นแบบนี้ เมื่อครู่นี้ฉันอธิบายเคลียร์หมดแล้วนะคะ ไม่น่าจะต้องมีข้อสงสัยอะไรอีก คือใช่ เรื่องคุณแม่ ผมเข้าใจ ผมรู้ดีแล้ว แต่เรื่องของเราอะ คุณยังไม่เคยอธิบายเลยผมฟังเลยนะ เขาพูดคำนี้ออกมาได้ยังไงในขณะที่เขาเพิ่งจะให้คนขับรถของเขา พาหญิงสาวที่เขาคบมานานกลับบ้าน ไม่มีเรื่องอะไรที่เป็นของเราค่ะ และอีกอย่างฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายเรื่องส่วนตัวของฉันให้คนอื่นฟัง ผมเป็นคนอื่นอย่างนั้นเหรอไอ คำถามนี้มันทำให้ฉันจุกขึ้นมาเลยทีเดียว เหมือนจะสงสารด้วยน้ำเสียงของเขา แต่ฉันก็ไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้จริงๆ ใช่ค่ะ คุณเป็นคนอื่นสำหรับฉันไปแล้ว และอีกอย่างนะคะคุณคิด ได้โปรดรับรู้ไว้ ว่าฉันแค่คุณหมอที่ดูแลคุณแม่ของคุณเท่านั้น ไม่ได้สำคัญไปกว่านี้ ได้โปรดเข้าใจดิฉันด้วยนะคะ อ๋อ และไม่ต้องตามดิฉันมานะคะ ฉันชอบอยู่เป็นส่วนตัว ฉันเดินหลบให้ห่างจากเขา แล้วก็เดินออกไป โดยที่ไม่หันกลับไปสบตาอะไร ความเข้มแข็งมันต้องมาก่อน แล้วมันก็ต้องแลกมาจากความเจ็บปวด ฉันก็ต้องทำให้ได้ เพราะความใจอ่อนมันจะทำให้ฉันสูญเสียทุกอย่างไปหมด วันนี้ฉันจะไม่ยอมใจอ่อน ให้กับคนที่ทำชีวิตฉันพังอีกต่อไป